อ่ะคำที่หนึ่งนะคะ ขออาวอขาวไม่โทข้าว
ขออาวอขาวไม่โทข้าว
รออาดอราด
รออาดอราด
กอแองอแกง
กอแองอแกง
ข้าวราดแกง
ข้าวราดแกง
คำที่สองขออาวอขาวไม่โทข้าว
ขออาวอขาวไม่โทข้าว
ขอมออูหมู
ขอมออูหมู
ดอแองอแดง
ดอแองอแดง
ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดง
คำที่สามขออาวอขาวไม่โทข้าว
ขออาวอขาวไม่โทข้าว
ขออหอไม่เอกห่อ
ขออหอไม่เอกห่อ
ข้าวห่อ
ข้าวห่อ
ขออาขาไม่โทข้า
ขออาขาไม่โทข้า
สออึกอศึก
สออุกอศึก
ข้าศึก
ข้าศึก
คำต่อไป ขออีขีไม่โทขี้
ขออีขีไม่โทขี้
ดออีนอดิน
ดออีนอดิน
ขี้ดิน
ขี้ดิน
คำถัดไป ขออีขีไม่โทขี้
ขออีขีไม่โทขี้
ตออาตา
ตออาตา
ขี้ตา
ขี้ตา
คำถัดไป ขออีขีไม่โทขี้
ขออีขีไม่โทขี้
ขออกงอผง
ขออกงอผง
ขี้ผง
ขี้ผง
ริสกีคำถัดไป ขออีขีไม่โทขี้
ขออีขีไม่โทขี้
ลอเอะบอเล็บ
ลอเอะบอเล็บ
ขี้เล็บ
ขี้เล็บ
คำที่เก้านะคะ ขอเอะมอเข็ม
ขอเอะมอเข็ม
ชออีดอฉีด
ชออีดอฉีด
ยออายา
ยออายา
เข็มฉีดยา
เข็มฉีดยา
คำสุดท้ายขอเอาเขาไม่โทเข้า
ขอเอาเขาไม่โทเข้า
ทออีทีไม่เอกที่
ทออีทีไม่เอกที่
เข้าที่
เข้าที่
เอาอ่านเองทีนี้หนึ่งสองสาม
ขออาวอขาวไม่โทข้าว รออาดอรา กอแองอแกง ข้าวราดแกง ขออาวอขาวไม่โทข้าว ขอมออูหมู ดอแองอแดง ข้าวหมูแดง ขออาวอขาวไม่โทข้าว ขออหอไม่เอกห่อ ข้าวห่อ ขออาขาไม่โทข้า สออึกอศึก ข้าศึก ขออีขีไม่โทขี้ ดออีนอดิน ขี้ดิน ขออีขีไม่โทขี้ ตออาตา ขี้ตา ขออีขีไม่โทขี้ ขออกงอผง ขี้ผง ขออีขีไม่โทขี้ รอเอกอเล็บที่เล็บ หอเอกมอเข็มชออีดอฉีดยออายาเข็มฉีดยา ขอเอาเขาไม่โทเข้าทออีทีไม่เอกที่เข้าที่
โอเค เดี๋ยวจะให้อ่านนะคะ สุ่มถามอ่ะ นายวลินก่อนเลยคำนี้อ่านว่ายังไงคะ
ข้าวราด
อ่ะสะกดให้คุณครูฟังค่ะ
ขออาวอเขาไม่โทข้าวรออาดอราดรอเอข้าวราดแกง
โอเค คำถัดไปอ่ะลูก คำนี้อ่านว่ายังไงคะ
ขออาไม่โทข้าซอกอสิบข้าสิบ
โอเค อ่าคนนี้คำนี้อ่านว่ายังไงคะ อ่าสะกดให้คุณครูฟังค่ะ อ่า อ่าคนนี้คำนี้อ่านว่ายังไงคะ
ขอเอาเขาไม่โทเข้าทออีทีไม่เอกที่เข้าที่
โอเค อ่าคนนี้คำนี้อ่านว่ายังไงคะ
ขอเอกมอเข็มสออีดอฉีดยออายาเข็มฉีดยา
โอเค